สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแป๊บนึง เอาหูฟังออกก่อนเนาะ อี
มาโอนเงินฉันมาโอนเงินให้เธออยู่นะว่า
บ่
ดูชุดเธอ
ฮักกะเลิกงานบ่ฮะ
เละหมดเลย เออหาเลย
นี่สบายดี เอฟซี
แม่มาหาลูกพี่
ทุกคนทุกคนเนาะ กา มี เอฟ ซี คอมเมนต์ว่าบ่คิดฮอดฝั่งไทยบ่ ก็คิดฮอดเนาะพี่น้อง ก็คุยกันอยู่เนาะ คิดฮอดน้องแป้งคือกันเนาะแล้วก็
แง่ได้เลยพี่
อันน่ะ
กูจะเห็นอยู่อัน
มันก็บ่ทันได้เปิดเนาะพี่น้อง
ร้าน
ข้อยก็เฮ็ดคลิปพยายามเฮ็ดคลิปซุมื้อเนาะเพราะว่าจั่งสิได้มี
วิทยุไอ้โทรทัศน์ บอก ออกแล้วฉันกูไปเฮ็ดป้ายอยู่ห่ะ
รายได้
เห็นเจ้าอยู่ว่าสิทักอยู่
ไว้คลอดลูกเนาะพี่น้อง
บอก โอ
ก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ
้ <laughs>
กับแฟนก็คุยกันซุมื้อเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้อิหยัง ไก่ไก่ไปนอนอยู่เทิงเจ้าของ
ยังว่าอาบน้ำเลยพี่น้องเอ้ย เปียกน้ำมันเครื่องไปเมื่อมื้อนี้
นี่ ทางพุ่นเพิ่นก็เฮ็ดงานเนาะพี่น้องบ่ค่อยมีเวลาในการถ่ายคลิปเนาะ ในก็หนึ่งถ้าถ่ายคลิปก็แบบว่าบ่ค่อยได้ออกกล้องบ่อยๆนะก็สิบ่ชินเนาะ ก็คือข้อยนี่แหละถ้าเราบ่ได้ออกกล้องบ่อยๆเราก็เขินๆอายๆเราก็บ่รู้จักสิเว้าปานใดเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาเบิ่งกลางทุ่งนา
วันที่สิบนะจ๊ะ วันวันที่สิบจะสิไปหาวันที่สิบเด้อ
เจ้าของ เขาสินัดเบิ่งอีอันน่ะอีก้อยก่อนว่าอีก้อยมันสิมามื้อใดให้เจ้าของมามื้อมาพร้อมกันกับอีก้อย
เออ
หมู่เขาน่ะ
อ่าโอเคโอเค
เขาสิทักไปสิถามอีก้อยก่อนมันจั่งสิ
ต้องไอ้บอกเขาล่วงหน้าดิเขาจังสิลางานได้
เออเออเขาจั่งสิแบบว่า
บางเทื่อรถสิบล้อหกล้อเขาวิ่งก็อยู่บ่ได้เด้
บ่ เออเออเดี๋ยวข้อยสิฟังเบิ่งจั่งสิได้มีหมู่ไปช่องเม็กหั้นนะ
เออ รถหกล้อเขาสิเอาดงเอาดำมันก็มาบ่เลิกหยุดบ่ได้ได้งานจังซี่ล่ะ
อืมอืมอืม เดี๋ยวจั่งใดเขาสิบอกอีกทีหนึ่ง
โอเค อ่าอ่า เดี๋ยวฉันจะไป จะเก็บตังค์ไว้จ่ายค่าหมอน คนท้องอยู่ โอเคเพิ่งลูกเพิ่งเต้านั่นล่ะ
นี่พี่น้อง กา แบตสิเบิดแล้วเนาะ ไก่มันก็นอนพู นอนกกไม้เซ้ย ไปเบิ่งอีแม่เฮ็ดอันนี้เนาะ แม่สิต้มวันกันมื้อนี้ ต้มแล้วบ่แม่
อืมกำลังเกม สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาสิเอาอันนี้ใส่ ดี เตรียมโต๊ะ
นี่แม่คั่วก่อนเนาะ
โอ้อาแดะโอ้เอาน้ำมาใส่มันบ่พอเอาใส่
คั่วใส่น้ำมันหอย
อืม
ใส่รสดี
มีรสดีมีอันนี้น้ำตาลลงจักหน่อย เดี๋ยวบัดนั้นต้มให้มันเปื่อย โดกบ่
พี่น้อง เดี๋ยวไปเอาไฟก่อนเนาะมันมืดอะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงเสียงตังโปง ไฟมาแล้วพี่น้อง นี่แม่ก็ เตรียมฟักเนาะ แม่จะด่างผักกินกาบนนี่ บ่เท่านี้นี่บ่
อืม อยากเข้าบ่กิน ไป เอามาโอ้ยมันโค
เออเออเออ หมดหมดหมดโอ้หลายดีเลยหมดเนาะ พวก โอ้ ยามมื้อแลงมีแต่ยั่วขึ้นโลดหมดจักแม่นอิหยัง ก็คือคล้ายๆเพิ่นแหละพี่น้อง ผักก็สิแช่น้ำเกลือเนาะพี่น้อง เพราะว่า เรากินผักสด เดี๋ยวพยาธิ หลาย ใส่เกลือไว้ แช่น้ำเกลือไว้เราจั่งซาวขึ้น เอาหมักถั่วนำ นี่พี่น้อง เส้น <coughs> เส้นนวลกัน ก็คือก๋วยจั๊บหั้นแหละอยู่พู้นก็เป็นเส้นก๋วยจั๊บบ่
แนวนี้บ่
ก๋วยเตี๋ยวยวน เอออยู่พู้นก็เอิ้นเอิ้นก๋วยเตี๋ยวยวน
อืม
ก๋วยเตี๋ยวยวน นี่พี่น้อง ยามมื้อแลง กะ สิล้างผักเนาะพี่น้อง อย่าเผาเบื่อกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิมีแต่คลิปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่ล่ะบ่ได้ไปไสมาไส เทิงเช้าเทิงแลง ค่ะเฮ็ดไปเนาะพอได้ มีรายได้นะพอได้มีรายได้ไว้คลอดลูกคลอดเต้านี่แหละพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้กันแหน่เด้อ กะสิล้างหมักถั่วพี่น้อง แม่เลาซื้อบางไปหาหมอนี่แหละ มื้อวานนี้ ซื้อหมักถั่วมาไว้กินพอได้ป่น เดี๋ยวกะสิสิล้างผักก่อนเนาะพี่น้อง แม่ก็ตำบักพริก เจียวพี่น้อง
มันพริกแห้งตำกับกระเทียมสิเจียว
แม่จะซื้อเลือดมานำบ่
อ่า
ข้อยมักกินเลือด ต้มใส่เลือดนะแซ่บ แพงบ่ก้อนเท่าใด
ก่อนหาผ้า
ก้อนห้าพัน
อืม
ก้อนซาวบาทแพงเนาะ มันแพงแต่ใดล่ะบ่
อืม
อยู่ไทยนะก้อนละห้าบาท หรือสิบบาท เลือดหมูเลือดไก่ เลือดไก่ก็สิบบาทมักกินเลือดไก่ เอ้ยเลือดหมูมันจั่งอ่อนอ่อน
<laughs> สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เจ้าสิรำบ่สิรำรำมวยบ่บางอย่างนี่
อ่ะจะมาลาบหมวด
รำมวยไทย
แอดจู เจ็ดมันกันเนาะ
อืม
อะ
เอาแสบๆเด้อเด้อพี่น้องเด้อ
เอาอีแม่เป็นคนเฮ็ด
<laughs> บอกพี่น้องเออแสบๆเนาะ แสบๆเด้อแม่เด้อ
อืม
อิหยังก็ตามนั่นแดกเนาะเออ
อืม
พริกแห้งมันเป็นจั่งซี้แหละงานแดก
ก็มีแต่พูด ปราด
เส้นกะล่างก่อนเนาะพี่น้อง
อืม อย่างกินก้อนมันข้าวแต่เอาลงเด้อ ตักกินโดดสบาย
ต้มอันนี้มันสิบ่ยากเท่าเฝอเนาะพี่น้อง เฝอน่ะมันสิลวกเส้นต่างหาก ต้มอันนี้ยังว่าเอาเส้นใส่ นี่พี่น้อง แม่เราเอาหนังหมูใส่นำ น้ำมันหมูหั้นนะ ล้างก็ใส่เลย
เอาเลยเด้อ
กินเบิดอยู่บ่เดะ
โอ้ยสักครู่ ไปไป พอดีกัน
ส่ำนี้ก็แล้วแล้วพี่น้อง ดอกมันโพดเดี๋ยวก็ปรุงบ่แม่
อืม
นี่ก็พริกตำแล้วแล้วเจียวพริกอีกทีหนึ่ง
อืมพริกใส่ข้าวเดียว
หั่นหอม มีมะนาว มีหอมผักหอมหมักถั่วผัก หั่นก่อนพี่น้อง ปรุงแล้วพี่น้อง
โอ้ยโอ้ยสิไหม
บ่ยากสุก ตัวนี้ก็เจียว พริกเจียวคือใส่น้ำมันได้ใช่ไหม
หอม ยาม มันบ่ให้มันแข็ง มันจะเป็นเรื่องจ้ามันจะแซ่บ
อืม นี่ เอฟ ซี คอมเมนต์ย้ำเนาะว่า ใส่ผักกระเฉดนี่ ถ้ามีโอกาสสิใส่ผักกระเฉดพี่น้อง
ใส่อีหยังผักกระเฉด
ใส่ยำมันได้เฮ็ดยำ
โอ้ เอาถ้วยเด้มีดินเลยค่ะ เนี่ยก็เอา เอาก็เอา
หอมมะลิ แล้วพี่น้อง เราก็เตรียมผักมาแล้วเนาะ เดี๋ยว มีน้ำปลา น้ำตาล ตักแล้วพี่น้อง
มีบาทเดียวเด้อ เสียง
ของข่อยน่ะมักเส้นหลายๆ
มันสิเอาเสียง
สองสี่ห้า
เอาให้คน
ไปพี่น้อง
พอดีพอดีเลย
เอาถ้วยนี้
ห่วยมาพี่สิถ่าย เนี่ยเดี๋ยวจะสิถ่าย เงียบเงียบอยู่เนาะ แซ่บๆแต่พี่น้องมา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 
เออแม่นแล้ว
อ้อมอีจังเงิน
อ้อมเขียด
อ้อมเขียน เมนูต้มมันกันเด้อพี่น้อง
อ่า
ผู้ใส่ของข่อย
ผู้ละถ้วยไผเอาตัวใดก็เอา
เอาไปปรุงอยู่ผลว่าแม่
ปรุงอยู่โต๊ะ
มา เอาอันนี้ซะ บ่วงดิ
กว้างมาก
มา เมนูเด็ดไว้มือนี่พี่น้องเลย อาหารดีมาเด้อมาเด้อโอ้ จักสิว่าเท่าไหร่สิได้กินเท่านั้น ผู้ใดเนาะโทรมาวะ มาเด้อพี่น้องเด้อนี่มาน้อยก็ให้เอื้อยปรุงให้เนาะปรุงเองบ่เป็นบ่ค่อยแซ่บนี่แซ่บๆแล้วนี่อื้อหือมันกันกินแซ่บๆ
อันนี้มาเลยแซ่บอืม
ปัน
อืมใส่พริก
มีผักเลยผักกะปิเด้อนี่เนาะ
อืม
กินเลย
อืมมันแบบ
เห็นหนาอยู่ว่าไหมเนี่ยมึง
เออเพิ่น
เก็บของไว้
มาเด้อพี่น้องเด้อจิเบิดแดะเออนี่ข้างหืมเดี๋ยวอือหือ
ใช่ไว้แต่เนาะ
ถั่วอือหือ
อืม
ผักอือหือ
โอเคอ่ะ
ใส่ซีดหน่อยหนึ่ง
ร้อน
ฮอตนอกมือนี่
พัดลม
<laughs> พัดลมก็บ่เปิด
ร้อน อาตาลีอะนะ
หาสดิอยู่ใช่ไหม
อาตาลีอยู่ใส่วะ
สูงหาก็มา
สบายดีพี่น้องน้ำมาค่ำฮะกำลังตัดคลิปแล้วเห็นอยู่บ่ล่ะ
อืมมันขอเบิดเลยเด้แม่ท่านเบิดมัน
เบิดแต่สิ
พอดีตักแบบเดียวพี่น้องเอ้ยพอดีแซ่บกัน
อืม
มื้อนี้มาพอดีแวะกินกินข้าวกับพ่อไออาลี
อือหือ
แวะกินข้าวกับพ่อไออาลี
ขอไอนี้
อืม
เสียมือนี่เนาะ
อืม
อยู่บ้านใด
โอเคขี่รถมาพอดีเห็นอันนี้รถกำลังจอดมา
จับกะปิพี่น้องนี่อืมเพอเหล้าข้าวเปียกเนาะ
ข้าวเปียก
ต้องจับก็กะปิแล้วก็ผักอืมเอาก็ใช้ผักก็เหอะผักสด
พอละอิ่ม
แล้วก็สดแบบนี้อืมเข้ากันหวานดิสิจบคลิปเนาะพี่น้อง เอาไปสิจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้ คนเฮ็ดคลิปแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันและกัน แล้วก็อย่าฟ้าวเบื่อกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลก์กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ บ๊ายบาย นี่ห้องนอนเราพี่น้อง กะกางมุ้งเอาเนาะบ่ยุ่งหลาย บ๊ายบาย